จ้ามาตามพ่อลีมื้อวานนี่เพิ่นให้เจ็ดแปดแปดเจ็ดแม่นอีหลีแม่นปานจับวาง ฝันแรกเพิ่นเมื่อวานนี่เข้าตรงๆค่ะแปดเจ็ดงวดนี้เพิ่นฝันต่องวดอีกแล้วฝันแรกเพิ่นฝันเกี่ยวกับสัตว์คือเก่าล่ะค่ะ จะเป็นตัวใดไปติดตามได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพอลลี่คร
ค่ะ สวัสดี
สัวัสดี
บ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวพอลลี่ฝันแรกได้มาแม่นกระดอกกระแดแท้นะฝันแรกน้ำแรกกับเขาตลอดนะครับเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นให้ตัวใดในงวดก่อนนะครับเจ็ดแปดสามนะครับ โอ้พี่น้องกับสามแปดเจ็ดเนาะเอาแปดเจ็ดตรงๆนะครับสำหรับในทางพอลลี่เลขฝันต่องวดนะครับแต่สังเกตดีๆพอลลี่สามฝันนะครับเพิ่นกายยังไงเจ็ดสามแปดคือเก่าเนาะนะครับ อืม เห็นได้พี่น้องนะครับสำหรับฝันแรกพอลี่สุดยอดเลยนะครับหมอเลยสังเกตมาหลายงวดแล้วได้ว่าพอลี่นี่เพิ่นจะ
โอ้แม่งเขาห้อง
ให้เลขฝันแรกนี่แม่นตลอดเนาะตามที่เบิ่งกันมาเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืม เห็นปะพี่น้องนะครับฝันแรกเพิ่นนี่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ สามารถ ตามฝันแรกเพิ่นปั๊บพอเลขออกนี่ฝันหล่นนะเนาะพอลี่
ครับครับ
เลขออกปั๊บพอว่าตีสกันตีได้แล้วไปฝากไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับ
ครับ
ไม่ต้องถามต้องคล้องผู้ใดเนาะพอลี่เนาะ
บ่ได้ต้องไปท่าฝันอื่นเอาฝันนี่ล่ะมันแม่นเติบอยู่นะ
เออ มันแม่นเติบอยู่แต่เขียนมาหลายงวดแล้วรู้สึกว่าพอลี่พอลี่ฝันแม่น
พู้น
พักหลังมาแต่หยัง
ไล่มาตั้งแต่ตาเขาอยู่หน้าบ้านพู้นแหม
เต้อีปิงหน้าบ้านเพิ่งสิวะ
เทิงอีปิงเทิงอั่นโอ๊ยแม่นหมดเทิงงูอั่นกัดหัวกันขาดก็พ้องกัน
เออ งูงูเฝ้าไข่กับพ้องกันเนาะ
เออเทิงอั่นงูกกไข่นี่ก็แม่น
อืมนะครับคือ
มาแม่นมาหมดหลายแล้วเดะ
คือว่าฝันแล้วพอลี่ในการเนาะเอา FC ผู้ใดอยากสนับสนุนพอลี่นะครับ ชาชากาแฟนะครับ หรือให้กำลังใจพอลี่นะติดต่อมารวยมาเด้อนะครับ เบอร์โทรกับ 0 6 1 6 7 3 7 2 7 8 นะครับกับอีกช่องหนึ่งคือช่องไม่ตุ้ยช่องยังไม่ตุ้ย
ช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวัน
เบอร์โทรได้ครับ
เบอร์โทรเท่าใด
เบอร์โทร ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปด
ครับผมนี่ก็เป็นเบอร์โทรไม่ตุ้ยเนาะนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ อืม ติดต่อมาได้หาเลยนะครับ เพราะว่าเงินทุกบาทสู่ตังถึงมือพอลี่แน่นอนนะครับ อืมเพื่ออยากได้เรียกบัญชีก็ติดต่อมานะพอลี่เนาะ
ครับสนับแม่สนุนแม่ตุ้ยก็สนับสนุนพ่อใหญ่ลีคือกันครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่นนี่เป็นเมียบ่แม่นภรรยา
แมน เห็นเมียเนาะ
โอ้
เมียที่คักกว่าภรรยาเด้อ
อืมฮ้วยคักมันคักใจกว่าแนว
แม่นดอก
เออนะครับ
อื่นนะ
ผู้นั้นเป็นพ่อใหญ่
กันพ่อใหญ่วะ นะครับ
โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปตุ้ยเด้อนะครับต้นพ่อพันธุ์นะครับต้นพ่อผู้พัดติดตามอยู่ชั่วโมงกันเท่าใดเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ครับก็พิมพ์หาคำว่าแม่ตุ๋ยรวยรายวันเด้อนะครับ
โอ้ยหาลางคนบ่ทันพ้ออยู่บัดนี้แหม
ถ้าได้พ่ออยู่ แต่ว่าหมอรวยเนี่ยก็
หายากแต่
มีช่องที่เฮ็ดเลขรายวันพอดีต่างหากคือช่องหมอรวยปันโชคนะครับ แล้วก็ช่องไงหมอรวยช่วยได้พารวยนะครับก็ฝากติดตามคือกันนะครับ เอาบานนี้ก็จะมาตามฝันแรกพอดีได้พอดีฝันจังไดครับในวันนี้
อืม ฝันแรกนี่ฝันแล้วเดะว่าบอกเมียหาข้าวกินแต่วันหาข้าวกินแต่วันในห่ามันบ่ฝันมันสิบ่คือจั่งคุยไว้ซั้นเดะมันก็เลยได้กินข้าวแต่วันล่ะแต่ว่าบ่นอนแต่วันคือเก่าดอกก็นอนดึกคือเก่าแต่ว่าแฮ่งฝันอยู่
ฮ้อน
ฝันในฝันนี่ มันเป็นหน้าฝนคือใดบุเลยเก็บไปฝันก็บ่รู้คือกัน ฝันว่าฝนตกแรงแรง
บ่แจ้ง
ฝนตกบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่ก็เลยฮ้วยฝนตกจั่งซี้กบเขียดมันบ่ออกบ่ซั้นเดะพอคิดว่าจั่งซั้นบัดแม่นได้ยินเสียงกบร้องอบอบขึ้นได้ยินเสียงกบแล้วร้องบ่เซาเป็นบัดนี้
เอาแม่ตุ้ยไปทางไหนเด้อเนี่ย
มันบ่ตรง
คือบายกล่องนี่
ร้องบ่เซาเป็นเดะบัดนี้ก็เลยอั่น
บ่ได้ปิดดอกมันก็คือเก่าล่ะ
ว่าฮ้วยกูมาหนวกหูแท้หนิเอาหนังติ๊กไปยิงไล่มึงกันนะว่าว่าสิไปไล่มันซั้นเดะถือหนังติ๊กไปเสียงมันอยู่ใกล้ใกล้แล้วก็หนวกหูปานนี้วะพอย่างไปปุ๊บเห็นกบอีหลี เห็นกบตัวนั้นงอยอยู่เทิงหอยหน่วยบักใหญ่ส่ำนี้ล่ะส่ำกำปั้นนี่ล่ะงอยอยู่แล้วก็ร้องอบอบอยู่ฮ้วย ว่าสิเอาหนังติ๊กยิงไล่มัน ว่าสิยิงไล่ผัดไปเห็นอั่นกบอีกตัวหนึ่งร้องอบอบคือสิมาหากันนี่นะเต้นมาเต้นมาเต้นงอยขึ้นเทิงหอยคือกัน แต่ว่าเป็นหอยคนละหน่วย แล้วก็ร้องใส่กันก็เลยว่า เอ๊มันสิเป็นหยังน้อ อั่นกบสองตัวมันสิตีสิฆ่ากันบ่ซั้นเดะ อั่นเหลียวเบิ่งอะบ่แม่นก็เลยคิดว่าอ้าวมึงสิคิดคือกูคิดบ่น้อคิดว่ามันสิฆ่าของกันนั่นนะก็เลยว่า เบิ่งมันซะก่อนเถาะเว้ยว่ามันสิเฮ็ดอิหยังกัน เบิ่งแล้วมันก็ มันก็ยืนอยู่เทิงหอยร้องใส่กันซื่อซื่อร้องรับไปรับมาร้องรับไปรับมา เบิ่งไปเบิ่งมาก็บ่เห็นมันเฮ็ดอิหยังจนว่าเจ้าของตื่นรู้เมียขึ้น เอ้า กูฝันตั่วนี้ซั้นเดะก็เลยมาคิดว่า ตื่นจากฝันมามาคิดไว้ อือ มีตัวเลขในใจแล้ว
เอาตัวได้เหรอพอลี่
มันตีง่ายง่ายคิดว่ากบสองตัวจั่งใดก็เป็นสองเก้าห้าคันตีรวมกับหอยเดะ
อืม ครับหอยบางคนก็ตีหาตีหกกูสิเนาะ
แม่น แต่ว่าพ่อใหญ่ลีตีแค่ห้าพอ
ให้หอยเนาะ
บ่บ่ฮอดหกดอก
อืมสองเก้าห้าเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
หรือพี่น้องพอลี่เห็นตังอะไรลองตีเข้ามาใส่กันเด้อนะครับสำหรับฟันแรกพอลี่นี่เราแม่นประจำได้ฟันแรกเนี่ยคือว่าให้เขาตีได้เขาฝากหาซื้อลอตเตอรี่ไปได้เลยเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เพราะว่าเราแม่นนี่ดีนะครับสำหรับฟันแรกล่าเอาพี่น้องชมตัวเลขนะครับ พอลี่ตีให้สองเก้าห้านะครับ ตัดให้สองเก้าเก้าห้าสองห้านะครับ เลขสามตัวเขาก็ตัดเอานะครับเพียง ความบ่พลาดเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
บางคนก็สิว่ากบสองตัวกับสองเก้าก็ได้คือกันนะครับ
ครับ
หรือกบขึ้นขี้บักหอยก็เลยเป็นเก้าหาก็ได้บักหอยสองหน่วยตีสองหาก็ได้คือกันครอบเลยเนาะถือว่าสุดยอด
มาอยากฟังอั่น FC ตีให้แต่ยังเพราะว่า
แม่นแม่นแม่น
แต่เจ้าของตีมันจั่งใดอยู่นั่นนะ
พี่น้อง FC ลองตีซอยในเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ไอ้ที่เราฟ้าวหาซื้อลอตเตอรี่นะครับเพราะว่าฝันแรกพอลี่เนี่ยเข้าตลอดเข้ามาแตะโดนแล้วนะครับ แต่ว่าบางครั้งเพิ่นก็ตีบ่ถูกบ่แม่นหยังดอกนะครับว่าเออ
ครับ ผู้ใดตีได้จั่งใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาให้เห็นนำแหน่เด้อครับ เด้อ
ครับบางคนบอกว่าพอลี่ไหนก็ว่าเลขเข้าสูงกันมันตีบ่แตกพี่น้องอยากให้ตีช่วยนี่ล่ะปัญหามัน
ครับครับครับ
แต่ว่าก็ถือว่ามันมันตีเขาอันนี้เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เอาวันนี้ก็ตามต่อความฝันแรกพอลี่นะครับเอาแคปหน้าจอไว้หรือพี่น้องเห็นตังเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับก็ถือว่าสุดยอดได้ดีอยู่
ในฝันมันในฝันมันเข้ากับเลขมาตลอด
อืม
แต่ว่าบางทีเราตีไปมันก็บ่ถูก
แม่น
อยากฟัง FC เพิ่นตีให้นำผู้ใดตีแล้วก็อย่าสะเก็บไว้ในใจ
เออ
ส่งออกมาอั่น
คอมเมนต์เข้ามาเนาะ
ให้อั่นพ่อใหญ่ลีเห็นแหน่คอมเมนต์ออกมาแหน่จั่งซี้นะจั่งสิได้เห็นนำกัน
ครับผม ครับถือว่าสุดยอดเนาะมันเป็นอะไรคือนี่คือแปลกแท้ให้ว่าเรียกว่าฝันโลดเนาะ
แม่นแม่น
มันก็สิเป็นภูมิเฮาหรือคนที่มาซอยเฮาเนาะ
แม่นแม่น
หรืออาจจะเป็นอันลัทธิเฮาจังซี่ก็ได้
ก็ดีเดะเนาะเลขออกแล้วฝัน
อยู่นี่มีแต่เทวดาเดะมาบอก
เออพอลี่
บ่มีผีสางคือเพิ่นดอก
เลขออกแล้วฝันมันดีอยู่เดะ
พอลี่ก็พยายามคือว่าพอลี่จะรักษาศีลเนาะ
โอ๊ย รักษาศีลตั่วครับ
อืม
ออกปั๊บฝันปั๊บ
นอนนำเมียก็นอนนำผู้เดียวซุเที่ยแหมเนาะก็สิแม่นศีลอยู่ติ
เออก็บ่ได้ไป
โอ้
ก็บ่ได้ไปมีสาวใหม่เด้อว่าแต่รักษา
เอ
มีก็มีแหน่
อยู่เด้อ
อ
ไปมีแหน่ไปพ่อใหญ่
เออ หรือว่าเราเป็นคนหักเดียวใจเดียวเนาะ
เออเลาก็เว้าไปตามประสาเลา
เพิ่นว่าเพิ่นว่าว่าผิดลูกผิดเมียเพิ่นว่านะครับ อืม
บ่ บ่ผิดลูกผิดเมียเป็นดอก
เพิ่นก็พยายามรักษาของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เคยบอกว่ามีภูมิผาขาวเพิ่นว่าที่ว่านำหาบ่โดนหานำหาบ่พอนี่
แม่น ในในอั่นอยู่ตั้งแต่อยู่ขอนแก่นแต่ว่าเห็นเพิ่นอยู่นั่นเป็นใส่ชุดขาวมาฮอดพี้ก็เพิ่นก็ใส่ชุดขาวมาบอกอยู่
เออ อืม
เพิ่นก็บอกว่าสิมาออกเลขทางพี้นะแต่ก่อนนั้น
อืม
พอเพิ่นบอกปุ๊บมันก็ออกเทิงบนเทิงล่างนำคือกัน
หรือว่าพอพอดีย้อนลูกแก้วจังซี่ติเพิ่นว่า
ก็อาจ เออ แม่นเห็นในลูกแก้วจั่งซี้แหม
จังนำพ่อว่าจังซี่
ครับครับ
ก็แสดงว่าหรืออาจจะเป็นเพิ่นก็ได้ที่มาซอยพอลี่เกี่ยวกับความฝันแหน่หรือว่าเรียกว่าปั๊บมันคือฝันตลอดจังซี่
ครับ
ก็แสดงต้องมีแนวให้เนาะซอยเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
บางครั้งอาจจะบ่เห็นเป็นตัวเพิ่นอาจจะเป็นฝันนั่นฝันนี่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่สังเกตแล้วพอลี่มักฝันเกี่ยวกับสัตว์เด้
ครับ
สิเป็นงูนะครับอันนี้ก็เป็นงูเฝ้าไข่อันนี้ก็เป็นกบเป็นปูเป็นปลาเป็นกุ้งสิสังเกตแล้ว
ไก่จั่งซี้เออ
แต่ก่อนนี่แต่ก่อนฝันแม่นเดะรวยบ่ได้ตี
ไก่กิน เออ
เพิ่นจุ่มให้เบิ่งเป็นสีแดงสีหยัง
อืม
ยายลีถูกเลขคักเดะแต่แต่บ่ทันมาอยู่นี่
แม่นแม่น
อีหลี
ก็ได้ยินข่าวว่าเราแม่นแตะเดิดเด้
บนล่างถูกหมดซุอย่างเนาะ
แต่ก่อนนี่อยู่พู้นเห็นเพิ่นเป็น
อือเห็นเป็นตาปลาขาวเนาะ
ห่มชุดขาวชุดหยังล่ะ เพิ่นว่าสิออกเลขให้เบิ่งสิเพิ่นเอาคือจั่งไม้ไผ่
จุ่มเลขให้เบิ่ง
เป็นสิสิออกเลขให้เบิ่งในจุ่มลงในอั่น
อื้อเราบ่ได้ตีเนาะว่าติ
หม้องเสี่ยงเซียมซีแหมจุ่มลงดึงขึ้นมาเป็นเลขติดเป็นตัว
อื ม ออกอีหลีเด้อว่ะ
สามตัวสองตัวออกอีหลีพร้อม
ออกสามตัวสองตัว
ถึงประจำจะไป
พู้นเดะ
งวดนั้นถูกประจำ
ถึงแต่พุ่น
ถูกประจำ
อืม
จนว่ายายลงไปหาดูเนาะ
อยู่พู้น อา
ครับ
บัดนี้มาเห็นว่าเพิ่น
สามตัวบนสองตัวล่าง
ย่างนำมาหาบอกว่าก็มาเห็นในลูกแก้วนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นในลูกแก้ว
ถูกหมด จนว่าคนเงินเอ้าคือถูกเลขดีแท้อยู่ขอนแก่นช่วงนั้น
เอาก็คงจะเป็น
เพิ่นฝันแบบนี้ล่ะ
ครับ
อา
ก็คงจะเป็นภูมิที่รักษาพอลี่เนาะ
เพิ่นฝันเป็นคนถูกเลขดีอยู่นะแต่ก่อนก่อน
แม่นอยู่นั่นแหล้วมัน มีแนวปกปักรักษาอยู่นั่นล่ะ
แม่นแม่นแม่นนะครับ
คนมีศีลมีแนวดีไว้เพิ่นก็อยากอยู่นำคือว่านั่นล่ะ
ครับผมอ้าวนะครับงวดนี้กับฝันต้องงวดแล้วเนาะก็สรุปว่างวดนี้นะครับ พอลี่ฝันว่ากบห้องเบิดขึ้นอยากไล่ฝนตกเนาะก็เลยรำคาญมันว่าจะไปยิงหัวมันเนาะ
ครับ มันเป็นหน้าฝนเลยเก็บไป
ยางไป อืม
คิดนำ
ก็เลยไปหอดทงหน้าไปพ่อกบตัวหนึ่งไปง่อยอยู่ หอยโข่งมันวะ
ครับผม ครับ
ตัวหอยกระนวยบางไง
หอยหน่วยบักใหญ่ส่ำกำปั้นพู้นล่ะ
ว่าสิยิงมาเนี่ยกบก็เลยมาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
มันง่อยหอยโข่งคือกัน
ครับ
ก็นั่งฟังว่ามันสิ
มันสิเฮ็ดหยังกัน
มันเฮ็ดหยังกันวะ
มันสิเป็นคือจั่งพ่อใหญ่ลีคิดบ่นั่นนะ
อืมมันก็บ่ได้เฮ็ดหยังกัน
บ่ได้เฮ็ดหยังกัน
ก็เลยไปยิงเพราะว่าให้มันไปมันผสมพันธุ์กันโลด
ปล่อยให้มันขยายพันธุ์ครับ
ครับผม พอนี่ก็เลยตีเนาะเป็นสองเก้าห้านะกับสองเก้าเก้าห้าสองห้าตามนี้ละพี่น้องสลามสรุปความฝันเนาะ
ครับ
ฝันแรกเพิ่นแหกหมาหนึ่งดอกกับตะเก้าเนาะครับพี่น้อง FC ตีดีหาซื้อลอตเตอรี่ไปเลยนะครับให้บ่ตรงใจพี่น้องตีเอา
ครับ
ตีแล้วอย่าเสียงไว้ผู้เดียว
ครับตีช่วยแหน่เด้อนี่ก็อยากรู้อยู่
คอมเมนต์ คอมเมนต์เข้ามา
ครับ
นะครับขอบคุณพอลี่หลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง FC ตลอดนะครับผู้ใดอยากสนับสนุนพอลี่อยากให้กำลังใจพอลี่หรือติดตามเลยค่าน้อยเลขเล่าพอลี่ก็สามารถติดตามไปทางช่องแม่ตุ๋ยรวยแล้ววันนะครับหมอรวยปันโชคหมอรวยช่วยได้นะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาติดต่อเข้ามา อยากสนับสนุนอยากให้ค่าชากาแฟก็ติดต่อมารวยมาเด้อนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้เนาะแม่ตุ๋ยเนาะ
ค่ะ
ขึ้นเบอร์โทรขึ้นเลขให้นะครับเอาผู้ใดอยากส่งมาเลยก็เดี๋ยวขึ้นเลขบัญชีให้แต่คอมเมนต์เนาะนะครับ
บ่สู้
เอาขอบคุณหลายๆสวัสดีครับเอาโชว์โชว์จับพอลี่โชว์บ่
อันสิโชว์เอามานั่นได้เห็นแล้ว
เอาโชว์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 
เพิ่นอยากโชว์
อ
หม้องคิดฮอดค่
เอาโชว์
า
รับ หม้องคิดฮอด
มาคิดฮอดเอาโชว์
ค่ากาแฟเนาะ
ครับหม้องคิดฮอดพ่อใหญ่ลีครับ
โชว์โชว์
อ่าขอบคุณหลายๆครับพอลี่ครับลงเลยครับช่วยโดนไว้นะครับสเลบัญชีแต่โชว์พ่อพ่อแวมแคปหน้าจอเนาะพอลี่เนาะ
เอา
ครับผม ครับผม
ครับขอบคุณพอลี่หลายครับ สวัสดีครับ